ทีนี้ไปดูต่อเนื่องครับกรณีของท่าอากาศยานไทยหรือว่า AOT
อือหือ
ทางทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจได้มีโอกาสสนทนากับคุณกีรติกิจมานวัฒน์ผู้อำนวยการใหญ่ของ AOT อันนี้เป็นผู้ว่าท่านใหม่
ผู้ว่าท่านใหม่นะฮะครับ
นะ ก็มีการพูดถึงแนวโน้มผลประกอบการในงวดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือจะไปสิ้นสุดเอากันยายนปีนี้นะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยทางผู้ว่าการท่าคุณกีรตินะครับก็กล่าวแสดงความมั่นใจว่า AOT จะมีกำไรในทุกๆไตรมาส โดยไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานั้นมีกำไรสุทธิไปแล้ว สามร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทก็เป็นการพลิกจากผลขาดทุนสุทธินะในงวดเดียวกันของปีก่อนหน้าที่มีอยู่สูงถึง สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท แล้วก็มองว่าทั้งปีงบประมาณ หกหก นี้จะมีกำไรที่เติบโตขึ้นอย่างแน่นอนสาเหตุสำคัญครับก็คือในส่วนของจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยตั้งเป้าทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย จะมีผู้โดยสารจากทั้ง หก ท่าอากาศยาน
ครับ
อยู่ที่ เก้าสิบหก ล้านคน
อืม
คาดว่าจะมีรายได้รวมนะครับ ในปีงบประมาณ หกเจ็ด เนี่ยกลับไปเทียบเท่ากับปี หกสอง ได้ซึ่งก่อนช่วงโควิดนะฮะ AOT มีรายได้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน ล้านบาท
อืมนะครับแล้วก็ไอตัว หกหมื่นสองพัน ล้านบาทในปี หกเจ็ดเนี่ยครับแน่นอนแล้วครับว่าส่วนหนึ่งก็มาจากรายได้ที่เป็น ไม่เกี่ยวข้องกับการบินนะครับนั่นก็คือ non aero นั่นเองนะครับก็มีการประเมินนะครับว่าในปี สองพันหกสิบเจ็ด นะฮะกลุ่ม King Power เนี่ยจะกลับมาจ่ายส่วนแบ่งรายได้ขั้นต่ำตามสัญญานะครับได้ตั้งแต่ปี สองพันหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปหลังจากที่ก่อนหน้านี้โอเคละเรื่องของโควิดนะฮะก็ทำให้ AOT เองก็มีเรื่องของการ เขาเรียกว่าการแก้ไขสัญญานะฮะคือการให้โปรโมชั่นเอาง่ายๆคือแค่ว่าส่วนลดให้ในแง่ของการสัดแบ่งรายได้ต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากสัญญาเพราะนั้นเนี่ยพอตัวเลขกลับมาเท่าเดิมนะครับโดยเฉพาะรายได้เนี่ย หกหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทตัวนี้แน่นอนนะฮะในกลุ่มของ King Power ก็ต้องตามสัญญาก็คือจะมีส่วนแบ่งรายได้ขั้นต่ำนะฮะ ตามสัญญาเนี่ยกลับมาในปี สองพันหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ
มีเรื่องของแผนลงทุนส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสารหลักด้านทิศตะวันออกคุณสุภชัยครับ
ครับ
หรือว่าในส่วนของ East Expansion
ฮะ
เอ่อเบื้องต้นมีการปรับเพิ่มวงเงินเนี่ยขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น ล้านบาท คาดว่าในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับก็จะสามารถเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อรับทราบแล้วก็เปิดประกวดราคาได้ในช่วงต้นปีหน้าคือปี หกเจ็ด
ครับ
เอ่อรวมถึงตั้งเป้าเปิดประกวดราคาท่าอากาศยานดอนเมืองเฟสสามในช่วงกลางปีหน้าเช่นกันนะครับวงเงิน สามหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ก็แน่นอนตรงนี้เป็นการสะท้อนถึงแผนการรองรับตัวเลขผู้โดยสาร
อือฮึ
ที่จะขยายตัวขึ้นในอนาคต
ครับ
นะฮะเพราะการขยายตรงนี้ก็คือการเพิ่ม
อือฮึ
capacity
อ่า
แล้วก็ในส่วนของ East Expansion นี่ก็จะเป็นการเพิ่ม capacity ในส่วนที่เป็น Air Side
อ่าเป็น air side
นะฮะเป็น Air Side นั่นหมายถึงจะสามารถรองรับจำนวนเที่ยวบินเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้น
อืม
แต่ทีนี้มันก็ต้องมาติดตามดูด้วยนะฮะ
ครับ
สำหรับการขยายในส่วนของ North Expansion หรืออาคารผู้โดยสารหลังที่สอง เพราะขยาย
ครับ
air side อย่างเดียวไม่พอ
อา
มันจะต้องขยาย land side ด้วย
อา ใช่ๆ
นะฮะซึ่ง land side เนี่ยปัจจุบันประเด็นปัญหาที่ประสบกันอยู่นั่นคือเรื่องของคอขวด
<chuckles> เออ คอขวด
air side ทะลักเข้ามาแต่มา
อา
มากระจุกตัว
ครับ
แล้วมาคอขวดอยู่ที่ land side
อืม
คือในส่วนของกระบวนการตรวจคนเข้าเมือง
อาใช่
กระบวนการศุลกากรต่างๆนะฮะหรือในทางกลับกันขาออก
อืมครับ ครับ
อ่าเวลาจะเช็คอิน
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้เคาน์เตอร์นี่ก็ต่อคิวกันยาว
อาใช่
กว่าจะผ่านด่าน Security เข้าไปได้อีก
ครับ
ก็กินเวลานาน ฉะนั้นการขยายฝั่ง
อือฮึ
land side ก็จะเป็นการตอบโจทย์
อืม
การขยาย
อืม
ความสามารถในการรองรับฝั่ง Air Side
อืม
เพื่อรองรับผู้โดยสารที่มากขึ้นในอนาคต
อืม อืม
ทั้งหมดนี้เงินทองทั้งนั้นเลยนะ
อา ใช่ ใช่ เงินทองทั้งนั้นเลย
เงินทองทั้งนั้นนะ
<chuckles> ครับ
ที่ AOT จะสามารถตักตวงมาได้หลังจากนี้อ่ะแล้วก็ข่าวดีคือเรื่องของ
อืม
King Power อันนี้คือสัญญาใหญ่
อา สัญญาใหญ่ สัญญา
สัญญาใหญ่นะ
อา สัญญาใหญ่
อ่าที่ AOT เองจะต้อง
ครับ
ได้รับส่วนแบ่งรายได้ขั้นต่ำ
อือฮึ
ตามสัญญา Original คือสัญญาดั้งเดิม
อา
เพราะที่ผ่านมาหลายปีนี้เขามีการแก้ไขสัญญา
ๆ ครับ
เพื่อให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วก็เป้าประสงค์ของ AOT ที่ต้องแก้ไขสัญญา
ครับ
เพื่อให้ King Power เนี่ยมีลมหายใจต่อไป
อา
นะฮะนั่นคือการรักษาไว้ซึ่งคู่สัญญา
ครับ
ไม่ให้มันเกิด dead air
อืม
ช่วงที่สถานการณ์กลับมาเป็นปกติแล้ว คือถ้า King Power
อือฮึ
ไม่อยู่รอดปลอดภัย หมดลมหายใจไปเนี่ย
อา ครับ
มันจะมี dead air ช่วงสุญญากาศ
อืม
ว่าเราเองจะไม่มีผู้ค้าสินค้าปลอดอากร
อา
ในสนามบิน
ครับ
AOT จึงต้องตัดสินใจในวันนั้น
อือฮึ
แก้ไขสัญญาอยู่หลายครั้ง
อา ๆ ๆ ๆ สาม ครั้งมั้ง ถ้าจำไม่ผิด
เพื่อให้ King Power อยู่รอด
ครับ
นะก็มาจนถึงวันนี้สถานการณ์มันเริ่มจะกลับมาเป็นปกติ
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฉะนั้น
ครับ
สัญญาเดิมก็จะถูกนำมาใช้
อืม
ต่อไปก็เดี๋ยวติดตามดูนะฮะมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ครับ